ทุกคน วันนี้เจนกับพี่เขื่อนจัด catering นอกสถานที่ให้กับบริษัทพรีเมียร์โททอลโซลูชั่นจำกัดค่ะ
ผมกับน้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ไว้วางใจพวกเราให้จัดอาหารกลางวันจากบ้านไข่ผำครับ เมนูวันนี้มีอะไรบ้างครับเจน
นี่ค่ะพี่เขื่อนบะหมี่ไข่ผำอบแห้ง เจนรังสรรค์เป็นเมนูนี่ค่ะบะหมี่ผัดนะคะ น่าทานไหมคะ และนี่ค่ะ เมนูไข่เจียวไข่ผำเมนูที่ห้ามพลาดเลยนะคะ แล้วของหวานล่ะคะพี่เขื่อนมีอะไรบ้าง
นี่เลยครับผมพายกับคุกกี้ไข่ผำครับ นอกจากนี้ยังมีไอศครีมไข่ผำหลากรสอีกด้วยนะครับ
ผู้ใหญ่ท่านคงหิวแล้ว เราไปส่งกันเลยไหมคะพี่เขื่อน ไปกัน
ทุกคนครับ ไข่ผำซุปเปอร์ฟู้ดตัวจิ๋วทำอะไรก็อร่อย
อร่อยด้วย ได้คุณค่าทางโภชนาการสูงขึ้นด้วยค่ะ
ที่ฟาร์มบ้านไข่ผำเราจัดเมนูผำๆเสิร์ฟงานเลี้ยงเล็กๆ ให้คุณถึงที่ครับ
แม่ครัวที่ฟาร์มเราสามารถรังสรรค์เมนูผำๆรสชาติอร่อยได้หลายเมนูเลยค่ะ
ท่านที่สนใจให้บ้านไข่ผำจัดเมนูซุปเปอร์ฟู้ดในงานเลี้ยงของท่านสามารถติดต่อมาได้ครับ
ทุกช่องทางออนไลน์ภายใต้ชื่อบ้านไข่ผำ by Thaiwolffia ค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีครับ